สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมได้รับคอมเมนต์จากเพื่อนนัก DIY นะฮะที่คอมเมนต์สอบถามเข้ามานะครับว่าให้ช่วยแนะนำการต่อสัญญาณเสียง line out ที่เป็นกลางแหลมผ่านการปรับของตัวบอร์ดแอมป์จิ๋ว ZK ซึ่งสัญญาณเสียง line out ที่ต่อออกไปนะฮะจะผ่านการเพิ่มลดเสียงของบอร์ดแอมป์จิ๋วนะครับมาหา power รถยนต์นะครับและก็ปรับแต่งเสียงอยู่ที่บอร์ดแอมป์จิ๋วเสร็จสรรพเลยนะฮะ กลางแหลมนะครับปรับจากตรงนี้เลยนะฮะถือว่าเป็นอีกไอเดียหนึ่งนะฮะที่เพื่อนนัก DIY นะครับคอมเมนต์เข้ามานะฮะอยากต่อใช้งานแอมป์จิ๋วร่วมกับคลาส เอ บี ของรถยนต์นะครับและเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมจะแบ่งออกเป็นสามหัวข้อหลักๆ ดังนี้นะครับ หัวข้อที่หนึ่งนะฮะจะชี้จุดต่อสัญญาณเสียงนะครับว่าเราต่อออกจากจุดไหนแล้วก็ที่ไปที่มานะครับว่าออกจากตำแหน่งอะไรไปเข้า ไอ ซี ตัวไหนนะครับหัวข้อที่สองก็ทำการสาธิตการต่อสายสัญญาณนะครับและหัวข้อสุดท้ายนะครับก็ทำการทดสอบการใช้งานจริงพร้อมสรุปผลนะครับต้องทำการถอดแผ่นระบายความร้อนออกมาก่อนนะครับเพื่อที่จะดู ไอ ซี ภาคขยายคลาส D นะฮะเขาจะมี ไอ ซี ภาคขยายคลาส D อยู่สองตัวนะครับซ้ายมือจะเป็นของ sub นะครับและก็ขวามือก็จะเป็นของอ่ากลางแหลมนะครับ ไอ ซี จะเป็นเบอร์ ที พี เอ สามสองสองหนึ่งนะครับผมจะทำการสาธิตการไล่สัญญาณ Input ของ ไอ ซี Class D นะครับย้อนกลับมาในจุดที่เราจะต่อนะฮะ ไอ ซี ภาคขยาย Class D นะฮะ Input หนึ่งจะเป็นขาแปดนะครับและก็ Input สองจะเป็นขาสิบห้านะฮะและ Input หนึ่งขาแปดเนี่ยจะต่ออยู่กับ ซี สี่ นะฮะและก็ Input สองขาสิบห้าจะต่ออยู่กับ ซี ห้า นะฮะเราก็ไล่สัญญาณจุดนี้นะครับย้อนกลับมาหาตัว P-Tone Control นะครับลายวงจรจะมาในจุดซ้ายมือนะฮะแล้วก็ทะลุไปปิ้นอีกด้านหนึ่งนะครับลายวงจรจะมาถึงตำแหน่งที่ผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ R ตัวแรกที่เราจะต่อจะเป็น R ที่อยู่ข้างอ่าอักษร T R E นะฮะเราก็จะต่อกลางแหลม out L ในจุดนี้นะครับและอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น อาร์ สองหก นะฮะเราก็จะต่อกลางแหลม out R นะฮะในจุดนี้นะครับก็ดูรูปภาพประกอบนะครับจะได้รู้ที่ไปที่มานะฮะว่าทำไมถึงต่อในจุดนี้นะครับที่รู้ว่าต่อถึงกันก็ใช้มิเตอร์วัดนะครับนี่นะฮะตำแหน่ง ซี สี่ นะครับต่อถึงกันนะครับ และก็ตำแหน่ง ซี ห้า นะฮะก็จะต่อถึงกันนะครับมาถึงจุดที่ผมแนะนำนะครับต่อไปก็นำสายสัญญาณมาต่อจากจุดนี้ได้เลยนะครับ สัญญาณซ้ายขวาได้แล้วใช่ไหมฮะก็เหลือกราวของสัญญาณนะฮะจะต่อออกจากอ่าคาปาโคลบนะครับ ซี หกหก นะฮะนี่นะครับก็เป็นจุด ground ของวงจรนะครับต่อเป็น ground ของสัญญาณได้เลยนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็คือเป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ นะครับฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นสาย Modify นะฮะ ตัวนี้เป็น ground นะครับ อ่าตัวนี้ก็สีเหลืองเป็นซ้ายขวานะครับนี่นะฮะ เราก็ modify ไว้แบบนี้นะครับ เพราะว่าฝั่งนี้เราจะไปเข้ากับ แอมรถยนต์นะครับคลาส เอ บี นะสายนี้จะใช้ได้เฉพาะ Input เดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้ทั้งครบทั้งสอง Input ของแอม power รถยนต์นะครับ เราก็ต้องพ่วงออกไปอีกนะฮะ แต่ว่าสายฝั่งแอมจิ๋วก็ต่ออยู่แค่สามเส้นก็พอนะครับ นี่นะฮะ เพราะว่าแอมรถยนต์เขาจะมีสอง Input นะครับ เขาจะแยกกันนะฮะ เราจะต้องต่อเข้าทั้งสองนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้ Input rear และ front นะครับ หรือว่าเราจะต่อเป็นระบบสี่ Channel นะครับ นี่นะฮะ แต่คลิปนี้ผมจะต่อทดสอบแค่สอง Channel นะครับ ต่อนะฮะ Channel L นะครับ จะเข้าในจุดนี้นะฮะ R ตัวนี้นะครับ อ่า R ตัวนี้นะฮะ R ค่า สี่จุดเจ็ด กิโลโอห์มนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้นะฮะ ดูตำแหน่งที่เขียนว่าตัวเสียงแหลมนะครับ ที อาร์ อี นะฮะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จุดนี้นะครับ อาร์ ยี่สิบหก กับ ซี เจ็ดสิบ นะครับ ระหว่างนี้เราต่อ ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นลายวงจรเดียวกันนะครับ R ค่าเดียวกันนะครับ ตัวนี้ต่อมาจาก ซี ห้า ที่เข้า Input ขา สิบห้า นะครับ แล้วก็ตัวนี้ต่อมาจาก ซี สี่ ที่เข้า Input ขา แปด นะครับ และ ground สัญญาณก็ต่อที่จุดนี้ได้เลยนะครับ ซี หกหก นะครับขั้วลบ ผมจะต่อ output ด้าน R ก่อนนะฮะ กับสายสีแดงนะครับ ต่อด้านในนะฮะ ค่อนข้างจะ แคบหน่อยนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ อย่าให้หัวแรงไปโดน volume นะครับ ค่อยๆบัดกรีนะครับ นี่นะฮะ เสร็จแล้วนะครับสำหรับเสียงด้านขวานะครับ ต่อไปก็ไป Channel L นะครับ เสียงด้านซ้ายนะฮะ เทคนิคการต่อสายเราต้องเติมตะกั่วก่อนนะครับ ในจุดที่เราจะนำสายไปบัดกรีนะฮะ นี่นะฮะ ผมจะเพิ่มตะกั่วไว้นิดนึงก่อนนะครับ แล้วค่อยนำสายนะครับ มาบัดกรีนะฮะ นี่นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการต่อสายสัญญาณเสียงด้านซ้ายขวานะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นสาย ground นะครับ เดี๋ยวเติมตะกั่วที่ขั้วลบของ ซี หกหก ก่อนนะครับ จะได้ต่อสายง่ายนะฮะ เติมตะกั่วนะครับ ให้ความร้อนแล้วก็เติมตะกั่วนะครับ และนำสาย ground ที่เตรียมไว้นะครับ มาบัดกรีนะฮะ โอเคนะครับ สาย ground ก็บัดกรีเสร็จแล้วนะฮะ อ่า นี่นะครับ เราก็จะได้สายสัญญาณ line out สามเส้นนะครับ สีแดง อ่า เสียงด้านขวานะครับ กลางแหลมนะครับ แล้วก็สีเหลืองก็เสียงด้านซ้ายกลางแหลมนะครับ และก็ ground สัญญาณนะครับ เราก็จะนำสัญญาณจุดนี้นะฮะไปต่อเข้ากับ power รถยนต์นะครับ ครับต่อสายเสร็จแล้วนะฮะ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเรา นำไปต่อใช้งานก็ต้อง ยิงกาวไว้หน่อยนะฮะในจุดนี้นะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวจะทำการต่อเข้ากับ แอมป์จิ๋ว เอ บี ของรถยนต์นะครับ ซึ่งในการทดสอบเนี่ยผมจะต่อเข้า Input เดียวนะครับ เราก็เลือกเอานะครับ ว่าจะต่อเข้า front หรือว่า rear นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อเข้าที่ front แล้วกันนะฮะ ต่อสายเสร็จแล้วนะฮะ ก็สัญญาณ กลางแหลม Output นะครับ ก็ต่อออกจาก เอส ที สองหนึ่ง นะครับ มาเข้า Input front นะครับของ Class เอ บี นะครับ แล้วก็ลำโพงกลางแหลมนะครับ ก็ต่อออกจาก Output front นะครับ มาหากลางแหลมชุดนี้นะฮะ แล้วก็ ลำโพง sub นะครับ ผมต่อ sub จาก เอส ที สองหนึ่ง นะครับ มาหาตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวบอร์ดเนี่ยผมไม่ได้ต่อนะฮะ ก็คือเดี๋ยวจะทดสอบปรับเสียง ที่ผ่าน power รถยนต์เลยนะครับ นี่นะฮะ ครับตอนนี้ก็เปิดสวิตช์ในส่วนของแอมป์จิ๋วแล้วนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธไว้แล้วนะครับ เหลือแค่เปิดเพลงนะครับ แล้วก็แอมป์ class เอ บี เนี่ยให้เปิดที่หลังนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดพร้อมกันเนี่ย ก็จะมีเสียงตุ๊บออกนะครับ ผมแนะนำให้เปิดทีหลังนะฮะทำสวิตช์ปิดเปิดอ่า power รถยนต์ทีหลังนะครับ อ่านี่นะครับ เสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ต่อ ตัวแอมป์รถยนต์นะครับ อ่า โอเคนะครับ นี่นะครับ แอมป์รถยนต์ติดแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเปิดเพลงเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิด volume นะครับ ยังไม่ได้เพิ่ม volume นะครับ นี่นะฮะ นี่ปรับเฉพาะกลางแหลมอยู่นะครับ อ่า อ่า สังเกตว่า อ่า ลำโพงซ้ายขวานะครับ คู่นี้ยังไม่ได้ปรับนะครับ เดี๋ยวผมจะ ปรับเสียงกลางก่อนนะครับ อ่า ปรับเสียงแหลมนะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้ก็เพิ่มลดเมนวอลลุ่มนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ อ่า ต่อไปก็จะปรับ sub นะครับ sub ผมยังไม่ได้ปรับนะฮะ นี่นะครับ อ่า ความถี่ขึ้นครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ อืม นี่ครับ ครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับการทดสอบใช้งานนะครับต่อสัญญาณ line out ออกไปหาแอมป์รถยนต์คลาส เอ บี นะฮะเดี๋ยวผมจะ ปิด แอมป์จิ๋วก่อนนะครับ ถ้าปิดแอมป์จิ๋วไม่มีปัญหาอะไรนะครับตอนปิดนะฮะแต่ว่าตอนเปิดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต่ออ่า power รถยนต์ไว้ก่อนแล้วมาเปิดแอมป์จิ๋วจะมีเสียงดังตุ๊บนะครับเสียงตุ๊บนี้จะเป็นเกิดจากตัว power รถยนต์นะครับไม่ได้เป็นในส่วนของแอมป์จิ๋วนะฮะเพราะว่าแอมป์จิ๋วบอร์ดนี้จะไม่มีปัญหาเรื่องเสียงตุ๊บนะครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับวิธีการต่อ line out กลางแหลมออกจากแอมป์จิ๋ว ZK-ST สองหนึ่ง ซึ่งใช้ preset การปรับของแอมป์จิ๋วนะครับไปหาแอมป์รถยนต์นะครับก็ถือว่าเป็นแนวทางนะฮะในการต่อใช้งานสำหรับจุดต่อก็ต่อแบบที่ผมแนะนำเลยนะครับแล้วก็การประยุกต์การต่อใช้งานเนี่ยก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเราจะต่อไฟในระบบเดียวกันนะครับก็ต้องลองดูนะครับว่าถ้าเกิดว่า อ่าถ้าเป็นไปได้ก็ให้ on สวิตช์ power ที่หลังนะครับให้อ่าแอมป์จิ๋วหรือว่าภาคบลูทูธเนี่ยทำงานก่อนแล้วค่อย on สวิตช์นะครับ เพราะว่าเราคุมในส่วนของ volume ก็จริงนะฮะแต่เวลาเปิดปิดไฟเนี่ย เขาจะมีสัญญาณ noise เข้าไป แอมป์ เอ บี นะครับก็เลยอาจจะมีเสียงตุ๊บตอนเปิดนะฮะแต่ตอนปิดไม่มีปัญหานะครับต้องอ่าลองประยุกต์ใช้งานเอานะฮะผมก็ทำคลิปเป็นแนวทางในการต่อสัญญาณ line out ออกไปนะครับ หวังว่าคลิปคงเป็นประโยชน์นะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกับ Channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ